เจ้าที่รอรับอาวุธนะครับ
จังหวัดหนองคาย กองร้อยอส จัดพิธีปลดเป้วางปืน กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดหนองคายที่หนึ่ง จัดพิธีทำบุญตักบาตรและพิธีปลดเป้วางปืนให้กับสมาชิกอส ที่อายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ เมื่อช่วงเช้าวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดหนองคายที่หนึ่ง อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดหนองคายที่หนึ่ง ได้จัดให้มีพิธีทำบุญตักบาตรและพิธีปลดเป้วางปืนให้กับสมาชิกอส ที่อายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ โดยมีนายสรัญศักดิ์ศรีเครือเนตร ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในพิธี มีนายไพฑูรย์มหาชื่นใจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย นายสุชาติธรมณี ปลัดจังหวัดหนองคาย นายเดชมนตรีผิวเหลือง ป้องกันจังหวัดหนองคาย พร้อมญาติของสมาชิกอส ร่วมในพิธีครั้งนี้อย่างพร้อมเพรียง สำหรับสมาชิกอสที่อายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ ที่เข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ มีจำนวน สี่ คนประกอบด้วย นายหมวดตรีสัมพันธ์สวยสะอาด ตำแหน่งรองผู้บังคับหมวดปืนเล็กที่สอง กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดหนองคายที่หนึ่ง บรรจุเข้าเป็นสมาชิกอส เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม จนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลาปฏิบัติหน้าที่ สามสิบห้า ปี นายหมู่ใหญ่ระวีวรรณบุตรดีวงศ์ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่พยาบาล กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดหนองคายที่หนึ่ง บรรจุเข้าเป็นสมาชิกอส เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม จนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลาปฏิบัติหน้าที่ สามสิบห้า ปี นายหมู่ใหญ่สุภัตราบรรณารักษ์ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่พยาบาล กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดหนองคายที่หนึ่ง บรรจุเข้าเป็นสมาชิกอส เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ จนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลาปฏิบัติหน้าที่ สิบเก้า ปี และนายหมู่ใหญ่มุทิตาพิสัยพันธ์ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่วิทยุ กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดหนองคายที่หนึ่ง บรรจุเข้าเป็นสมาชิกอส เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม จนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลาปฏิบัติหน้าที่ สามสิบห้า ปี ซึ่งบรรยากาศในพิธีเป็นไปด้วยความอบอุ่น
กางแขนนะครับกางแขน สามรวมระยะเวลาการปฏิบัติหน้าที่นะครับ สามสิบห้าปี เราเป็น ขอภูมิคำชาทุกท่าน สมาชิกอำลา ปลดเป้ ปลดอาวุธวันนี้ เราต้องคงและดำรงไว้ ทั้งสี่ท่านที่ได้อุทิศ โอเค
หลังจากผู้บังคับบัญชามอบเสร็จนะครับทุกท่านทุกคนนะครับแล้วก็สมาชิกเรานะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้บังคับบัญชานะครับทุกท่านท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับประจำที่โต๊ะอาหารรับประทานอาหารร่วมกันนะครับในวันนี้นะครับ ก็ถือว่า ไม่อยากให้จากก็ต้องจากนะครับเพราะว่าคนเราได้กำหนดไว้แล้วเราจะวาเลนไทน์พอดีนะครับ อาจจะคนละสี่ดอกนะครับคนละสี่ดอกนะครับมอบให้กับทุกท่านทุกคนนะครับ